สวัสดีครับท่านผู้ชม หายหน้าหายตาไปนานวันนี้ก็มีโอกาส
นั่งดูน้ำ
มานั่งดูน้ำ <laughs> เห็นนกนางนวลบินอยู่นั่นน่ะ แถวหน้าวัดต้องคุ้ง มีโอกาสออกมานั่ง มากับลูกค้า ลูกค้าบอกอยากดูธรรมชาติบนผืนน้ำ เราก็เลยจัดให้ซะ
อิ่มน้ำ
ตอนนี้บอกว่ากินน้ำอิ่ม <laughs> ได้มาตัวหนึ่งแล้วจะเป็นกุ้งไอเหลือง นี่ก็จะเป็นเรือนักท่องเที่ยว ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะมานั่งเรือไหว้พระ9วัด 7วัด 5วัด หรือ3วัด ตามแต่สะดวก มาที่ตลาดน้ำอัมพวาก็จะมีโบรชัวร์ ว่าท่าเรือของใครจะไปวัดไหนบ้าง ก็จะมีบอก เราก็ไปเลือกเอา แล้วก็นั่งเรือเที่ยวกัน จะเป็นเหมาลำก็ได้ หรือจะเป็นรายหัว รายหัวก็น่าจะอยู่ที่50มั้ง50หรือ60นี่แหละ แล้วก็เหมาลำก็ประมาณ600หรือ500ถ้าไปมากวัดก็ราคาอาจจะบวกขึ้นไปอีกนิดนึง โอเคครับ เดี๋ยว ชม บรรยากาศ กลางแม่น้ำ แล้วก็ชมบรรยากาศบ้านริมคลองอันฝั่งนู้นจะเป็นรีสอร์ท อันนี้จะเป็นทรงไทยเก่า ทรงไทยเก่าแต่เขาเรียกอะไรนะ ปรับปรุงใหม่ มีอยู่2หลัง3หลังแถวเนี้ยติดติดกันเนี้ย มีอยู่ข้างในนี่อีกหลังนึงนะ ต้นกอจากมันบังหมด นี่ก็จะเป็นวิถีชีวิตชาวบ้านนะอยู่มาสมัยตั้งแต่ คุณปู่คุณย่าก็มารุ่นพ่อตอนนี้ก็เป็นรุ่นลูก จะเป็นรุ่นหลานอยู่แล้วเนี่ยบ้านริมคลองแบบเนี้ย เดี๋ยวค่อยมาชมกันใหม่นะครับ เป็นไงเล่าตัวที่3 <laughs> ดิ้นกระล็อกกระแลกกระล็อกกระแลก เจอกำยาเข้าให้ นี่ดูชัดๆใกล้ๆดีกว่าอ้าว นะ กุ้งก้ำหญ้า ไปเถอะ ดิ้นให้หลุดก็แล้วกัน ไปไปแล้ว เอายังอยู่ไม่ยอมไป <laughs> ต้องปลดออก มาแล้วครับตัวที่3นี่ไอตัวที่4นับต่อจากกุ้งก้ำหญ้าอันนี้ก็เป็นตัวที่4
สบายใจได้
สบายใจได้มากับลุงเหน่งไม่ผิดหวัง
4ตัวแล้วครับทั้งวัน
ลุงเหน่งไม่ผิดหวังแต่ลูกค้านั่งมองไปก่อน <laughs> <laughs> นั่งมองกันนะ
ก่อน
อารมณ์เริ่มไม่ดีแล้วอารมณ์เริ่มบูด <laughs> กุ้งไม่กินเบ็ด
ได้ปลาวันนี้ได้ปลาเป็นโล
นี่ ได้ปลามานี่ถ้าเก็บไว้น่าจะ <laughs> โลกว่าแล้ว
โอ้
<laughs> ตกเย็นเรือท่องเที่ยวก็วิ่งกัน ตัวที่สี่ มาอีกแล้วอีกหนึ่งตัว
สู้เพียงดินไม่ได้
เพรียงทรายหรือจะสู้ไส้เดือนดิน ไงเล่า
ต้องบอกมันหน่อยปลาดึงดีเหลือเกิน
นี่
หลุดไปแล้ว
เพรียงทรายหรือจะสู้ไส้เดือนดินเนี่ย
ปลาชอบกิน
เพรียงทรายมันต้องตกปลาทะเล
คุ้นมันนะ
นี่ได้อีกหนึ่ง หกแล้วแต้มที่หก มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกหนึ่ง
ไม่น่าใช่ปลา
มาอีกหนึ่ง นี่ไง <laughs> ปรากฏ ไปแล้วกัน กลายเป็นปลาไปได้ อุ้ย เอาดีหรือไม่เอาดีเนาะ
ขยันดีจริงปลา
เดี๋ยวเอาใส่ สวกไว้ก่อน ใส่สวกไว้ก่อน นี่เรามีสวกพร้อม ทำมาพร้อม เนี่ย แต่ช่องนี้ทำเล็กไปหน่อย
อ๋อฝากไว้หน่อย
มันพอดีกับตัวนี้ไง ตัวห่วงกลมๆเนี่ย มันก็พอดีแล้วแหละถ้ามันอยู่ในแนวตั้งอ่ะนี่มันอยู่ในแนวนอน
อ๋อใช่ปากเลยปิด
มันเหม็นเขียวจริงๆไอ้ปลาชนิดนี้ แต่เวลาแกงส้มหน่อไม้แต่มันอร่อยหอม
น้ำ เก่งปลาเนี่ยโอ้ย
ได้ไหม
ปลา
เอาปลาก็เอา หน้ามืดเลย
หน้ามืดแล้ว เรียกปลามาจังเลย
ป
ทำไมมันกินหาเรื่อง
ลามาอีกแล้ว โอ้โหกินสมิดเลย เอาครีมมาออกแล้วงั้นน่ะ
จับยังไง
มาแล้วนี่ติดแน่นติดทนติดนาน อุ้ยคันนี้กระเด็นเลย นี่เดี๋ยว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 คันนี้เป็นไงเนี่ย
อยู่ เฉย
ได้อีกหนึ่งตัว แต้มที่ห้า
โอ้ยกคันเลย
มาอีกตัวแล้ว
ปลา
กุ้ง อันนี้กุ้ง อ้าวเฮ้ย กดผิดกดถูกนะเนี่ย จะหลุดไหมเนี่ย อ้าวไม่หลุดแฮะคาอยู่ตั้งนาน
ปลาเป็นดวง
เออ นี่เห็นไหม ตัวสวยด้วย สวยซะด้วย ติดหนวด
กุ้งเลยกุ้ง กุ้งแห้งไปแล้ว
กุ้งแห้งอยู่นี่
ไอ้หลงไอ้เหลือง จริงไส้นี่
นี่สวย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 
เด็ดเลย
โอเค วันนี้พอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ คลิปนี้รู้สึกว่าจะหิวข้าวแล้ว
ผ่านเลย
<laughs> โอเคสวัสดีนะครับ ไว้เจอกันใหม่ ขอให้โชคดีมีความสุขมีเงินใช้ จุ๊บจุ๊บ